คลิปนี้ก็พามาชมรถสวยๆนะครับผม อ่าเป็นของตระกูล Toyota นะครับผมซึ่งออกใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกเล่นก็มีหลายระบบนะครับผมก็รู้สึกว่าจะไฮโซขึ้นแล้วก็ไฮเทคขึ้นนะครับผมก็มีเครื่องบลูทูธมีเครื่องนำทางนะครับผมแล้วก็ระบบนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีทั้ง manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับผม การดูแลรักษาบำรุงก็ <laughs> คอยไปดูในคลิปนะครับผมคลิปทำไปเยอะนะครับผม นี่นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมเป็นระบบแคปนะครับ ไฮโซขึ้นแล้วก็มีเครื่องเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นนะครับผมรถสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับผม ก็ สวยๆครับ รถสำหรับใช้งานนะครับผมบรรทุกของหรือว่าใช้งานหนักๆครับผมก็ จัดไปนะครับผมสวยงามมากครับ สวัสดีครับผม พามาชมรถใหม่นะครับป้ายแดงนะครับวันนี้นะครับ เออครับนนทบุรีโอ้สวยงามมาก ขอชมข้างในหน่อยนะ โอ้ระบบไฮเทครถใหม่นี่มันหอมจังเลยนะด้านใน นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเนี่ย ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมนี่นะครับพี่ชาย <laughs> เป็น Hilux Edition นะครับโอ้โหสวยงามมาก ดูด้านในนะครับโอ้โหสวย ครับสองที่นั่งนะครับผมแล้วก็มีแคปด้านหลังนะครับ สวยงามมากครับ ยางใหม่สีใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมไม่ใช่แมนนวลนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับผม นะครับ ด้านบนนะครับผม นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับผมรถมาใช้งานนะครับผม ออกที่นนทบุรีนะครับ ครับผมป้ายแดง หมายเลขก็นี่นะครับ Toyota Hilux นะครับผมมาจากกรุงเทพนะครับผมเพิ่งจอดลงเมื่อกี้นี้นะครับผมมาขึ้นบ้านใหม่นะครับ นี่นะครับผมสวยงามมากครับโอเคครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม somtawin Style by อาร์ทนะครับผมก็จะทำคลิปสวยๆนะครับผมคลิปดีๆ ให้พี่เพื่อนได้ชมเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณ YouTube นะครับผมที่ให้งานผมทำนะครับผมขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม